ดูฝั่งนู้นฝั่งนู้นต้นไม้ต้นไอใบไอดอกอะไรมันร่วง สวยเนาะ ต้นไม้ใหญ่อายุเยอะแล้วนั่นน่ะ เสือเย็นร้อนครับร้อนครับร้อนมากเลยครับ ร้อนเลยครับร้อนจริงๆครับกทมร้อนมากเลยครับ นี่ครับต้องเอาวีพัดมาวีวีวีครับ ร้อนเหลือเกินครับ เอาไปไหนต่อ ไปแล้วพี่เชอวิ่งแล้วพี่เชอวิ่งแล้ว ไปแล้วไปดูแล้ววิ่งอะไรฝั่งนู้นละ ไปดูของเล่นไปดูของเล่นเด็กไปดูของเล่นเด็ก ลองมันเหวี่ยงนะเก้าอี้มันไม่มีแล้วเหรอ มันไม่มีที่นั่งแล้วเหรอ
เอาออกแล้วนะเนี่ยเอาเกาะไว้ดีๆนะ
เออเออ มันหักหมดแล้วนะ เออต้องต้องหมุนเบาๆหมุนเบาๆหมุนเบา
ไปแล้วนะ นั่งดีๆสิโซฟาโซฟาต้องเอาขาขึ้นอีกนิดนึง
ๆเออ
เดี๋ยวขาโซฟามัน
ขาไปเกี่ยวเกี่ยวไว้ข้างล่าง
ไม่มีที่นั่งแล้วอะ
อันตราย เออที่นั่งหักหมดแล้ว หักหมดแล้วทนมือ
แต่คนนั่งหนัก
ทนมือทนเท้าเด็กไม่ไหว เด็กวัยรุ่นเยอะ เด็กวัยรุ่นมันเยอะ
ไปไหนกันคะเดี๋ยวบุญหัวพอดีเลย
เออไม่สไลเดอร์เหรอสไลเดอร์ว่างว่างเนี่ยสไลเดอร์ว่างว่าง เนี่ยอันนี้ก็ว่างเนี่ยอันนี้ดีกว่า หลากสีด้วยสไลเดอร์หลากสี ร้อนเหลือเกินครับร้อนเลยครับ <laughs> จ้าเอ๋ลูกจ้าเอ๋ จ้าเอ๋ทุกคน
ดูให้หน่อยสิอันนี้
อันนี้ดีกว่านั่นมันสูงของผู้ใหญ่เขาไม่ไหวอันนี้ดีกว่าเด็กๆอันนี้ดีกว่า นี่นี่ครับเด็กๆเขาปีนเชือกกันไง นี่
ดูอย่างนี้ไป
มันไม่ได้มันสูงไปเห็นไหม คนเยอะด้วย
จะเอาตรงนี้
อ่าปีนขึ้นไปอ่าปีนขึ้นไปปีนขึ้นไป อ่าปีนขึ้นไปปีนขึ้นไป อ่าเกาะเกาะค่อยๆเกาะค่อยๆเกาะ เอาที่คนน้อยๆหนึ่งหนึ่งสไลเดอร์นู่นน่ะมุดบ้านน่ะนั่นน่ะน่ะ อันนู้นน่ะน้อยๆเห็นไหมพี่เชอไปเล่นอันนู้นแล้วหนู ดูต้นไม้ดีกว่าดูต้นไม้ดีกว่า ค่ะ
น้องไม่มีทางแบบพี่ได้
ไปแล้วนู่นพี่เชอไปขี่ปีนเชือกอันนู้นดีกว่า เดี๋ยวรถรถรถ รถโทษค่ะ
เอ็นอันนี้แต่
อ่าโอเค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  แป๊บแป๊บสิบนาทีแล้วเนี่ย ไม่เปลี่ยนบ้างเหรอ เอาให้จุใจไปเลยใช่ไหม เอาให้จุใจเลยอยากเล่นสไลเดอร์มานานแล้ว อยู่ที่โรงเรียนเขาไม่ได้ให้เล่น ฮะใช่ปะที่โรงเรียนเขาไม่ได้ให้เล่นเหรอ ฮะ ที่โรงเรียนมีไหมแบบเนี้ย
ไม่มี
แบ่งกันลูกแบ่งกันแบ่งกัน เออหนูไปต่อคิวได้ไปต่อคิว ใช่ ตากแดดตากฝนเนาะ ตากแดดตากฝน กรอบพลาสติกกรอบหมดแล้ว มีกลิ่นบุหรี่นะเนี่ยลูก
สวัสดีย่าหลินย่าหลินจำขาหนูไม่ได้หรอก
โอเค ไม่เอาไม่เอา ไม่เอา ไม่เอา มันมีกลิ่นบุหรี่นอกรั้วนะลูกนั่นน่ะเขาสูบบุหรี่น่ะ ไปดูต้นไม้ใหญ่แล้ว ต้นไม้ใหญ่ปอดปอดปอด ปอดปอดปอด มีตึกสูงสูงอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา ไปเล่นอันนู้นน่ะอันนู้นน่ะโล่งข้างหลังหนูสไลเดอร์ข้างหลังหนูโล่งๆ เอาอยากนั่งชิงช้าอีก